ทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น map Noob Titan กันนะครับ แล้ววันนี้จะมาสอนเล่นผ่านโหมดง่ายไม่เกินงบ 5,000 บาทแนะนำตัวกันหน่อยครับ เริ่มจากนินจาก่อน
สวัสดีครับผมชื่อว่านินจา ไม่ทีมสีที่ผ่าน
แล้วพี่ผมล่ะ
I am C.
เอาดีๆ
I am ภูมิมิ
โอเคเราก็เริ่มเล่นกันเลย
แต่
มาเวท เออขอโทษดีนะครับพอดี พอดีพี่ผมไปจัดการก่อนนะถึงผ่านเวฟ5แล้ว โอเค
ไม่
เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลงตอนวันเสาร์นะ
อยากให้ลงอ่ะ อยากให้เล่น99คืนอ่ะ
อย่าพึ่ง
ออกครับ
โอเค
บอกด้วยดีว่าตัวละครละกี่บาทอะ
ตัวละครผม 5,000 บาทแล้วของนินจาล่ะ
เอ้ยอย่าบุก
ส่วนตัวละครผม2,000 บาทครับ
แล้วของพี่ภูมิผมล่ะ
ออกครับตัวละครเอมัน3,000 บาท
ไม่เกิน200
ขอโทษทีนะครับตัวละครผม 3,000 บาท
ตัวละครพี่ภูมิ1,250นะครับ
นี่มันหายไปไหน
ไม่เชื่อครับโอ้
ตุ่ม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  พี่ภูมิอย่าพูดคำหยาบนะ
โอเค
เดี๋ยวก็ ถูกลิขสิทธิ์หรอก
โดนแบนไม่ใช่เหรอ
ใช่
ไม่มีลิขสิทธิ์นะพี่เคยพูดแล้วนะตอนลงคลิปอะ
แล้วอันนี้อะไรเนี่ย
แล้วไม่เลเซอร์ฉันมันไม่เคยใช้ได้เลยวะ
ระเบิด ระเบิดพี่อย่ายุ่ง
เองก็รอให้มันมีตัวเยอะๆสิ
มีตัวเยอะแล้ว
พี่รู้ไหมว่าระเบิดพี่มีประโยชน์แค่ไหนดูนะ
ไหน ไป
โอ้
มีประโยชน์แหละ อ่ะข้างหลังของพี่ เอาเวฟที่10นะ นี่วิธีผ่านก็ทำแบบนี้แหละครับ ง่ายนิดเดียวเองครับถ้าคุณมีเพื่อน3คนแล้วเพื่อนของคุณใช้ตัวละครนี้ เงินพอหรือยัง
เฮ้ยเราช่ำใช้ถ้ำไม่เจอวะ
ไว้วิ่งหนี เอ้ยอย่ามายุ่งกับระเบิดของข้า แกบังอาจจะยุ่งกับระเบิดของข้า ไปซะ อุ้ย อู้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 โดนระเบิดเต็มเลยระเบิดเต็มเลยอู้ อู้
ปิ้วปิ้วปิ้ว
อู้
แต่หมดเนี่ยจะมี20เลยนะครับ
โหมดง่ายจะมี20เวฟนะครับย้ำอีกรอบ
ไม่ใช่60 ล้านเวฟหรอ
อย่าพูดมั่ว คลิปนี้ไม่มีการ ตัดต่อนะครับ
เพราะตัดต่อไม่เป็น
ใช่
เอ๊ะกลัวจังเลย น่ากลัวจังเลย ไปแล้วเปิดตี
จับเป็น
เลเซอร์ฉันใช้ไม่ได้
อย่ามาบุกกับปักกันค่ะ
ปัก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  ปัก
อย่ามายุ่งกับปราสาทข้าข้าบอกแล้วไม่ใช่เหรอ
แล้วป้อมของพี่บูมหายไปไหนหมดเนี่ย
ก็โดนละมันบุกอ่ะ
มีเลือดด้วยเหรอ
ไม่อะมันน่าจะหมดเวลา
มันระเบิดตัวเองมันไม่ระเบิดตัวเอง มันจะระเบิดต่อเมื่อมีนูบตัวไหนก็ตามวิ่งมาอยู่ใกล้ๆอ่ะ นี่เนี่ย
ไม่เกิน
นี่เนี่ย
5,000 บาทใช่ไหม
นี่เนี่ย
ไม่
ไม่เกิน
นี่เนี่ย
เกิน 4,000 บาท
5,000 บาทใช่ไหม
4,000
อ่ะแปลว่าก็สามารถใช้ตัวนี้ได้
เพราะอย่าเปลี่ยนตัวการเว็บสิวะ
ก็ได้นี่ไงไม่เกิน4,000อ่ะ ก็มีพวกด้วยไง แค่นี้ก็
เย่จะมีพวกไว้ปราสาทแล้ว แค่นี้ก็ปลอดภัยแล้วสร้างปราสาทเลย
นี่จ้าอย่าเพิ่งตีเอาไม่ทันอะ เวฟต่อไปกันขอสะกดจิตนะ
ตรงนี้จะเป็น safe zone
จะ ทำการเปลี่ยนตัวละครนะครับ
เวฟต่อไป ฝากทำให้เลือดน้อยๆด้วย แล้วใครไม่กด skip
สร้าง safe zone เสร็จแล้ว
เย่ได้พ่วงมาแล้ว
สร้าง safe zone เพิ่ม
โอเค เงินพอแล้ว เดี๋ยวเอากลับไปสร้างป้อมก่อน ต่างคนต่างสร้างป้อมด้วยนะ
นี่ป้อมที่วิเศษที่สุดระเบิดได้ด้วย
ขึ้นไม่ได้
อย่าบุกปราสาทเพชรค่ะ เอ๊ะ อย่ามาทำลายปราสาทเพชรข้านะ ไม่นะมันจะมาทำลายปราสาทเพชรอพยพ
เอาตายก่อน เสียดาย ก็ง่ายทีเดียวนะครับสำหรับคน ไม่เกินงบ 4,000 บาท
อยู่ๆก็อยากเบียวเดอะลาสเกต
พี่ภูมิอย่าฆ่า อย่าฆ่า
ฉันเอง ฉันไม่ใช่พี่ภูมิ
You have down.
ออกกลับไปสร้างหอคอยได้แล้ว
เออ เอากัดขึ้นไม่ถึง
น่าออกัสเองคุณเห็นอยู่
แบบนึงขอค่าก่อน ตูม
ขอแยกเปลี่ยนตัวเขาเป็นตัวคอ4,000 บาทนะครับ
อันตัวนี้กี่พันนะ 4,000
4,000ไม่เกินงบ
โอเค เป๊ะ 4,000 บาท ไม่เอา อย่าบอกนะว่าก็ต้อง
ปุ่ม
เอาก็
นางออกอาละวาด
ตัวละครนี้สามารถดูราคาในตัวเองได้ด้วยเหรอครับ
จริงเหรอ
ฝูงปลาปิรันย่ากำลังออกอาละวาดทั่วโลก
นินจาอย่าทำให้ตายนะ เราก็พยายามจะสะกดจิต เอา
เอา
ใครมันตีเนี่ย
ไม่เห็นเลือด
พี่ภูมิ เวฟต่อไป cooldown skill ก่อนนะ ทุกคน cooldown skill กันครบหรือยัง
เดิน แต่ตัวละครมาอยู่
โอเค
ครบแล้ว
พร้อม ไป ลุย
แอนจินมาแล้ว
ลุย
อย่าใช้ตัวนั้นสิเว้ย วันนี้อาจจะยากหน่อยครับ
แบบนี้ต้องอาศัยเพื่อน
แปลงร่างเป็นแขกแล้ว
ผมแนะนำถ้าเราใช้ตัวละครตัวนี้อย่าไปอยู่ใกล้บอสนะครับ
เอาจริง
เพราะบอสมันตีแหลมอะ
แรงแรงไม่ต้นเปิดไม่ได้
โอ้แรงแรงจะตาย จะตาย จะตาย แหละ
วิชาพิงที่กด ระเบิด กูดาวพลังพีชีพตัวเอง
แค่นี้เองนะครับ ถ้าเรามีงบมากกว่านี้เราก็สามารถเปลี่ยนตัวไปมาได้
วิชาพีชีพ
แล้วอาจจะผ่านง่ายกว่านี้ได้นะครับ
Easy Mode ผ่านแล้วทุกคน บ๊ายบายนะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้า